สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium นะครับ อ่าวันนี้ ไม่มีอะไรมาก พอดีจัดสวนอยู่นะครับ เลยอยากแบ่งความสวยเนาะให้แบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้แบบชมกันด้วยนะครับ พอดีแบบว่า อืมจัดเรียงต้นไม้ใหม่นะครับ มันแออัดเกินเกินไปเนาะเลยว่าจะคัดแยกประเภทไม้สักนิดนึงนะครับ ก็เลยได้ไอเดียดีๆนะครับ พอดีมองเห็นธาตุบางแก้วเยอะ เลยว่าจะจับ รวบรวมธาตุบางแก้วนะครับ มารวมไว้ด้วย ด้วยกันเนาะที่เดียวกัน ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะแต่ผมมองว่าน่าจะสวยนะชมพูหวานเจี๊ยบเลยแหละ นี่เห็นไหมผมเริ่มจัดโซนว่างละเดี๋ยวเดินไปหยิบไม้กันก่อน เดี๋ยวไปหยิบจากฝั่งนู้นมาเนาะ อ่ะ อันนี้ผมก็จัดเรียงใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ อันนี้จัดเรียงใส่ตะกร้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะยกไป อ่ะวางนะครับ ยกไปวาง ยกมือเดียวหนักมาก อึ๊บ โอ้ย หนักมากๆมาทีนี้ผมก็จะทำการจัดเรียง เข้าไปไว้นะครับนะจะตัดเป็นช็อตๆนะ ตะกร้าแรกจัดลงไปเรียบร้อยครับได้ประมาณนี้เดี๋ยวผม จะทำการเรียงเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่เรียง ให้เต็มเนาะบางทีอาจจะไม่เต็มนะบางทีอาจจะหมดก่อนเนาะบางทีผม อาจจะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม้มันอาจจะโตไม่ค่อยทันเนาะที่จริงอะธาตุบางแก้วมีเยอะปลูกไว้เยอะเลยหนูเห็นไหมมีแต่ธาตุบางแก้วเลยนั่นน่ะมุมนู้นนะครับเดี๋ยวเอาตัวที่ใหญ่พอๆกันเนาะมาวางไว้ด้วยกันคงสวยน่าดูเดี๋ยวผมเรียงให้เสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ มาดูนี่กันครับพอดีจัดเรียงอยู่อดใจไม่ไหวนะครับที่จะแบ่งถ่ายแบ่งเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเนาะนี่อันนี้เป็นซับพูนผลหูโดนแดดสวยมากๆครับดูสิ สีสันแบบจัดจ้านมากครับ ใบนี้ด่างครับมาโอ้โหละลายครับ ใบนี้ใบนี้ด่างจัดมาก หืมสวยมากๆซับพูนผลนะครับที่วางอยู่ สามสี่ ต้นนี้ผมมาเก็บหมดเลยนะเก็บไว้ตั้งแม่ครับนี่เพราะว่าเหลือเหลือเหลือน้อยแล้วเหลือไม่เยอะครับ นี่ส่วนใบใหม่ต้นนี้ครับ อีกต้นหนึ่งนี่กำลังเปิดด่างมาใบใหม่อาจจะหลุดบ้างนะครับแต่ว่ามีด่างแน่นอนเห็นไหมยืนยันการันตีได้ สวยๆเลยครับ นี่ แบ่งชมไม้สวยๆเรียบร้อยแล้วครับเรียงได้ประมาณนี้เนาะอาจจะไม่ได้คัดมาทั้งหมดนะครับคัดมาพอให้แบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนสวยๆนะครับอ่า <laughs> พอดีตามใจสวนตามใจเจ้าของสวนนะครับอ่าอยากให้แบบ อ่าเป็นดงดงธาตุบางแก้วหวานๆสวยๆอย่างนี้เลยครับเพราะว่าผมเป็นหนึ่งหนึ่งสวนอีกหนึ่งสวนเนาะที่ชอบธาตุบางแก้วมากๆครับเป็นอะไรที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสวนผมธาตุบางแก้วเนาะ นี่ครับจะมีหลากหลายครับนี่ก็เลี้ยงให้ฟอร์มน้องเขาใหญ่ๆกว่านี้ก่อนใหญ่แบบ คือสะใจเลยนะครับ แบบใหญ่ๆบิ๊กๆเลย อันนี้ก็ถือว่าโตได้ระดับหนึ่งแล้วนะ บางต้นก็โตได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ผมก็อยากเลี้ยงให้มันโตๆสวยๆเนาะ ตอนนี้กำลังน่ารักไซส์ baby น่ารักเลยนะครับ ธาตุบางแก้ว อ่ะ ได้ส่องไซส์ baby เดี๋ยวพาเดินไซส์ไม้กระถางแบบ กำลังโตหน่อย ไซส์เด็กๆไซส์อนุบาลนะครับนี่กำลังทยอยงอกกำลังทยอยทยอยโตกันเนาะนี่ครับกำลังโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บางตัวก็อาจจะมีตายนี่ มาดูเกาะเกล็ด <laughs> ด่างจัดเกินนะครับนี่นี่ก็ไม่น่าจะรอดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆครับ ถ้ารอดก็ถือว่า โอเค แข็งแรงนะครับ นี่ ดูไปเรื่อยๆครับ น้องก็กำลังกำลังทยอยโตเนาะลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นไม้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มาไล่จัดเรียงฟอร์มไว้นะครับ เรียงฟอร์มไล่ฟอร์มไว้ เพราะว่า จะได้ไม่แออัดกันเนาะนะครับ เพราะว่ามัน มีเยอะมากนะครับ ไม้ แต่ที่อาจจะไม่พอใส่เท่าไหร่นะ อ่า นี่ค่อยๆเรียง จัดเรียงนะครับ สวยๆ ให้เขาเป็นฟอร์มสวยๆนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเรียงอีกทีนึงนะ แต่อันนี้ผมก็เรียงไว้คร่าวๆ เรียงไว้คร่าวๆก่อน นี่ มีอีกเยอะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกตู้หนึ่ง นี่ ก็จะว่างๆไปเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำการนำไม้มาปลูกนะครับ เพราะว่ายังมีไม้โอ้โหงอกเต็มกระปุกอีกเยอะเลยนะครับ ที่ยังไม่ทันได้เอามาปลูก อันนี้ดงแสงประภัสสรเป็นไม้อีกกลุ่มที่สวยมากๆนะครับ เป็นไม้ที่โอ้โหชมพูหวานเจี๊ยบเลยนี่ นะครับ โอ้เลี้ยงมาเป็นปีนะ เลี้ยงไม่เป็นนะครับ ตอนนั้นแล้วไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นไม้ size compact เนาะ อ่าไม่ได้ผ่าสักทีนะครับ ผ่ามาก็เลยได้น้อยนะครับ เพราะว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พวกหน่อพวกอะไรเขาแบบหายไปหมดเลย ก็คือแบบหัวเขาโล้นอ่ะเออไม่มีหน่อไม่มีอะไร ก็เลยทำให้แบบ ได้แค่นี้ ผมก็น่าจะเก็บหมดนะครับ อันนี้ไม่ได้ปล่อย มันนี่หูด่างจัด ด่างจัดเลยต้นนี้ อันนี้ เม็ด เขาเรียกอะไรนะ ใบฉำฉาเนาะ เออมันงอก นี่เราเด็กๆนะครับกำลังทยอยโต นี่ก็อีกกลุ่มนึงนะครับ มีทั้งสวยบ้างไม่สวยบ้างครับ ตัวไหนไม่สวยผมก็จะคัดออกเนาะเพื่อให้มีพื้นที่ปลูกไม้สวยต่อไป นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับ อาจจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้าง ตัวไหนไม่สวยเราก็เอาออกนะครับ เพื่อให้ไม้ใหม่ลงมานะ นี่มีให้ชมหลากหลายครับ วันนี้คลิปนี้ก็ มาประมาณนี้ละกันนะครับ มาอัปเดตไซส์ baby นะครับ ไม้ baby นะสวยๆนะครับโอ้ยอันนี้น่าจะเป็นรัดแน่นอนเลยเนี่ย นี่ พระรัตนะครับ มา ทำทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ด่างมาสวยละ นะครับ รัตนรุ่งเรืองเอาไว้ตรงนี้แหละเขาอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะ ยังไงนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้สวน Baiball caladium กันด้วยนะครับ อ่า เพื่อแบบว่าจะได้มีกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงนะครับ ฝากพี่ๆติดตามด้วยเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตสวน Baiball caladium เรื่อยๆครับอ่าหรือใครสนใจอะไรก็สามารถทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ ยินดีดูแลให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลยเนาะนะครับ ยังไงคลิปนี้วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ